สบายด
สบายดีี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ สบายดีกันยามสวยๆเด้อ
ตอนนี้นะทุกคนน้องเฟซหากก็เลิกโรงเรียนมาเนาะก็ได้ไปเห็นคลิปหนึ่งกำลังเป็นไวรัลเลยก็ว่าได้นะน้องบอมเนาะ
แม่น
ก็คือมีหญิงสาวต่างชาติท่านหนึ่งเนาะทุกคนเพิ่นได้ออกมาเล่าประสบการณ์ที่เพิ่นทันได้ไปเที่ยวประเทศไทยกับลูกน้อยของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะแล้วเพิ่นที่เพิ่นเจอทุกคนสิ่งที่เพิ่นเจออยู่ในประเทศไทยเพิ่นว่าถึงกับประทับใจอย่างแฮงเลยบ่คิดว่าคนไทยเพิ่นจะกล้าเฮ็ดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ก็คือเพิ่นจนให้ฉายาว่าสยามเมืองยิ้มเนาะพี่น้องเนาะคือแบบเห็นแล้วก็เอ็นดูนะเนาะแบบเนาะ
แม่น เป็นภาพที่แบบอบอุ่นแฮงเนาะน้องยูเนาะ
แม่นก็คือเพิ่นหั้นนะได้ไปเที่ยวอ่า อยู่ในสถานที่ต่างๆของเมืองไทยนะทุกคนเนาะแล้วก็ได้มีคนไทยเนาะอ่าเข้ามาแสดงความเอ็นดูของลูกเพิ่นเนาะทุกคนเนาะก็ได้มาโอ้ลมลิ้นกับลูกเพิ่นเนาะแล้วเพิ่นว่าสิ่งที่เพิ่นประทับใจอย่างแฮงก็คืออ่าหลังจากที่เพิ่นกินข้าวบ่เฮ็ดจั่งใดประมาณแบบอ่าคือแบบขายลูกแด่เนี่ยอีกอย่างหนึงก็วางมือบ่ได้จังซี่นะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่คนไทยเห็นก็คือแบบเข้ามาช่วยเอาลูกเพิ่นให้ทุกคนโดยที่บ่ได้ฮ้องขอเลยเพิ่นว่าเนาะ
แม่
และเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นประทับใจอย่างแฮงเหมือนแบบได้พี่เลี้ยงแบบบ่ฮู้ตัวนะเพิ่นว่าโอ้ยเห็นแล้วประทับใจเพิ่นว่าอ่าเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมวิดีโอนี้พร้อมกันก่อนเนาะทุกคนเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
น
มากๆ Thailand Only คำนี้ใช้ได้จริงๆ เรื่องนี้กำลังเป็นกระแสเป็นที่พูดถึงอย่างมาก ทั้งในไทยและต่างประเทศ ในดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าสยามเมืองยิ้ม ความอบอุ่นและน้ำใจของคนไทยได้สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก เมื่อไม่นานมานี้ มีเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับคุณแม่ชาวต่างชาติที่พาลูกน้อยมาเยือนประเทศไทย เธอได้แบ่งปันประสบการณ์
อืม
ที่น่าประทับใจว่าทุกครั้งที่เธอและลูกน้อยไปยังสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารคาเฟ่หรือแม้แต่ขณะเดินเล่นมักจะมีคนไทยเข้ามาแสดงความเอ็นดูลูกของเธอ ช่วยอุ้มและเล่นกับลูกของเธอด้วยความรักและห่วงใย
คนไทยเพิ่นเป็นมิตรเด้น้องบอม
แม่น
ปรากฏการณ์นี้สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยที่ให้ความสำคัญกับเด็กและครอบครัว
เห็นแล้วเป็นภาพที่อบอุ่นแฮงเลยเนาะน้องยูเนาะ
แม่น
คนไทยมักมองเด็กๆเป็นเสมือนลูกหลานของตนเองพร้อมที่จะช่วยเหลือและดูแลโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
เพิ่นเห็นคนอื่นเพิ่นก็บ่ได้เห็นคนอื่นคนไกลได้เพิ่นก็ว่าเป็นญาติเป็นพี่น้องทั้งหมดถ้าว่าเขาประเทศเพิ่นน่ะเนาะ
ความเป็นมิตรและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี้ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่อมาเยือนประเทศไทย ในหลายประเทศการให้คนแปลกหน้าเข้ามาใกล้ชิดหรือช่วยดูแลเด็กอาจเป็นเรื่องที่ต้องระวัง
อืม
แต่ในประเทศไทยความไว้วางใจและความอบอุ่นที่คนไทยมอบให้กับเด็กๆ และครอบครัวนักท่องเที่ยว เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยโดดเด่นและน่าจดจำ ดังนั้นหากคุณกำลังวางแผนจะมาเยือนประเทศไทย ไม่ต้องแปลกใจหากพบว่าคนไทยพร้อมที่จะช่วยดูแลและเล่นกับลูกน้อยของคุณ เพราะนี่คือเสน่ห์และความงดงามของวัฒนธรรมไทย ที่ทำให้ผู้มาเยือนหลงรักและประทับใจไม่รู้ลืม หลังจากที่มีพ่อแม่ชาวต่างชาติ หลายคนได้โพสต์คลิปแบบนี้ลง ก็มีคนดูมากถึง สิบ ล้านคน และมีผู้กดใจมากถึง หนึ่ง ล้านกว่าคน ชาวต่างชาติหลายคนได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับน้ำใจและความอบอุ่นของคนไทย ที่ช่วยดูแลเด็กๆของพวกเขาเมื่อมาเยือนประเทศไทย ความคิดเห็นเหล่านี้สะท้อนถึงความประทับใจและความซาบซึ้งในวัฒนธรรมไทย ที่ให้ความสำคัญกับเด็กและครอบครัว ดังที่มีการรวบรวมไว้ในเว็บไซต์หนึ่ง ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติบางส่วนมีดังนี้ ความคิดเห็นหนึ่ง ในประเทศเรา เราไม่สามารถไว้ใจคนแปลกหน้าได้ขนาดนี้
อืม
ความคิดเห็นที่สอง สาวไทยคนนี้เป็นฮีโร่ตัวจริง ความคิดเห็นที่สาม น้ำใจแบบนี้ทำให้ฉันอยากมาเที่ยวไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นที่สี่ เด็กน้อยคงไม่มีวันลืมเหตุการณ์นี้ ความคิดเห็นที่ห้า สนามบินสุวรรณภูมิคงจะมีคนแบบนี้เยอะสินะ ความคิดเห็นที่หก ครอบครัวของเด็กต้องขอบคุณเธอมากแน่ๆ ความคิดเห็นที่เจ็ด นี่แหละคือความเป็นไทยที่แท้จริง ความคิดเห็นที่แปด น้ำใจแบบนี้ทำให้โลกดูน่าอยู่ขึ้น ความคิดเห็นที่เก้า สาวไทยคนนี้สมควรได้รับคำชื่นชม ความคิดเห็นที่สิบ คลิปนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้เรามีน้ำใจต่อกัน ความคิดเห็นที่สิบเอ็ด ฉันรักประเทศไทยเพราะเหตุการณ์แบบนี้ ความคิดเห็นที่สิบสอง เด็กน้อยโชคดีมากที่เจอคนใจดีแบบนี้ ความคิดเห็นเหล่านี้สะท้อนถึงความประทับใจของชาวต่างชาติ ที่มีต่อความมีน้ำใจและความอบอุ่นของคนไทยในการช่วยเหลือและดูแลเด็กๆ ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รักและน่าจดจำสำหรับผู้มาเยือนจากทั่วโลก นี่คือช่วงเวลาที่ไม่ต้องการคำพูดแค่การกระทำเล็กๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และน้ำใจจากคนไทย การที่คนไทยเข้ามาดูแลและอุ้มเด็กๆของพวกเขา มันไม่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมิตร แต่ยังสะท้อนถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทยที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้พบเห็น และสัมผัสถึงความอบอุ่นจากน้ำใจคนไทย ที่ไม่มีวันลืม เชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้คุณยิ้มได้ และรู้สึกอบอุ่นไปกับคนไทยที่มอบความรักให้กับเด็กๆทุกคน ติดตามชมต่อไปในคลิปนี้แล้วคุณจะเห็นสิ่งที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ ความรักและการเอื้อเฟื้อจากคนไทยที่ไม่เลือกสถานที่หรือเวลา มันคือตัวอย่างของความดีงามที่โลกนี้ควรให้ความสำคัญ อย่าพลาดที่จะชมภาพที่น่าประทับใจเหล่านี้ต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปนี้ไม่ใช่แค่ภาพของคนไทยที่อุ้มเด็ก แต่มันคือการแสดงออกของน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าโลกนี้ยังคงมีความอบอุ่น ติดตามดูคลิปที่เหลือแล้วคุณจะเข้าใจถึงความประทับใจนี้
เด็กน้อยก็น่าฮักน่าฮักเนาะ
อืม โอ้
เฮ็ดเล็บนี่
ผู้ใดที่ไปอดได้เนาะผมเนาะก็ต้องได้ยิ้มไปตามเพิ่นเลยเนาะ
อืม
<laughs> ความน่าฮัก
เป็นจั่งใดกันแด่พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปจบไปแล้วเนาะ ได้เห็นถึงความใจดีมีน้ำใจของคนไทยที่มีต่อเด็กชาวต่างชาติเนาะพี่น้อง
แม่นพ่อแม่ของคนต่างชาติเพิ่นถึงกับอึ้งไปเลยเนาะทุกคน เพราะว่าไปหลายๆประเทศเพิ่นบ่ได้เจอแบบนี้เนาะทุกคนนอกจากประเทศไทยเนาะเพิ่นว่า
แม่น
โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วก็ประทับใจอย่างแฮงเลยทุกคน เพราะว่าเพิ่นว่าคนไทยเพิ่นมีน้ำใจแฮงเนาะทุกคนเนาะเห็นถึงความเป็นมิตรขนาดว่าชาวต่างชาติถึงกับไว้เนื้อเชื่อใจมอบลูกให้เลยนะทุกคนป๊า
แม่น เห็นแล้วเป็นภาพอบอุ่นเลยเนาะน้องยูเนาะ
แม่นเพิ่นถึงกับบอกว่าถ้าอยู่อ่าบ้านของเพิ่นหรืออยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นหั้นบ่กล้ามอบลูกให้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเลยว่าเพิ่นมากลับกลายมาประเทศไทยเพิ่นถึงกับว่าปล่อยลูกให้เนาะทุกคนเนาะโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็คนไทยเพิ่นเป็นคนใจดีและก็เป็นมิตรแฮงขนาดส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเนาะทุกคน
แม่น
คนไทยเพิ่นได้สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวแล้วก็ให้แก่อ่าคนทั่วทุกมุมโลกที่ได้มาเที่ยวประเทศไทยเนาะแล้วก็ได้แห่ชื่นชมคนไทยพร้อมทุกคน
แม่
เห็นแล้วก็ยิ้มไปตามเลยเนาะผมเนาะช่วงนี้ก็อยากมาเตือนพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดที่มีลูกเล็กเด็กน้อยอยู่ในเฮือนเนาะทุกคนเนาะก็โปรดระมัดระวังเด้อทุกคน
น
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือแก๊งลักเด็กอาละวาดเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
ล่าสุดอยู่ทางฝั่งไทยก็มีแล้ว ทางฝั่งลาวเราก็มีแล้วเนาะทุกคนเนาะ
แต่ก็บ่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแท้เนาะ
ล่าสุด
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็โปรดระมัดระวังตัวเพิ่มเติมเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นล่าสุดตอนนี้ไปฮอดอ่าลองศาลแล้วเนาะทุกคนในวันที่เจ็ดที่ผ่านมานั่นเองทุกคน ก็ได้มีแก๊งลักเด็กเนาะไปลักเด็กอยู่ในโรงเรียนเลยทุกคนโอ้น่ากลัวแฮงทุกคน
แม่น
เพราะว่าช่วงอ่าที่ช่วงแบบกำลังเด็กกำลังอ่าเลิกพักเที่ยงหั้นนะทุกคนแบบอ่าบ่ถึงพักพักเบรกเนาะน้องบอมเนาะแล้วแก๊งลักเด็กขนาดมาอุ้มเอาไปทุกคนดีแต่ว่าเด็กน้อยผู้นั้นหั้นน่ะอาจารย์อยู่ใกล้เคียงหั้นเด็กน้อยหั้นละแขกขึ้นทุกคนแขกขึ้นละอาจารย์เห็นอาจารย์แล่นมาเอาก่อนทุกคน
พักเบรก แม่น
แล้วเพิ่นก็ได้ปล่อยเด็กไปเนาะน้องบอมเนาะป้าน้องบน้องแฟดเห็นข่าวนะเห็นกับตกใจแฮงทุกคน แบบลูกน้อยเด็กน้อยที่แบบแฮงว่าเป็นแต่อยู่อยู่กลางบ้านจังซี่นะทุกคนแบบเขตนอกๆจังซี่ได้ทุกคนอันตรายแฮงเพราะว่าส่วนหลายน่ะมักเขาเจ้าจะมักแบบไปลิ้นอยู่นำกันจังซี่นะทุกคนก็ต้องโปรดระมัดระวังลูกอ่าแต่ละคนไว้เด้อเนาะทุกคนบ่ให้คลาดสายตาไว้เนาะ
เนาะ แม่นแม่น แม่น
แบบคลาดสายตาแป๊บเดียวนี่โอ้อันตรายแฮงทุกคนสมัยนี้น่ะเฮาฮู้หน้าแต่บ่ฮู้ใจเนาะทุกคนเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าแก๊งลักเด็กนี่นะแม่นเพิ่นพากันมาแต่ไสทุกคน ประเด็นเด็กอ่าหลักๆที่น้องแฝดเห็นเนาะส่วนส่วนส่วนหลายนะเพิ่นจับไปนะเพิ่นสิเอาอวัยวะแบบประมาณนี้น้องบอม น้องแฝดเห็นข่าวนะแบบตาย้านแฮงทุกคน
แม่น
ระวังเลยเด้อเนาะแม่นอันตรายแม่นรถตู้ทุกคน พบว่าพบเห็นนะแต่ข่าวว่ารถตู้รถตู้แบบรถตู้สงสัยจังซี่นะทุกคน ถ้าว่าเห็นสงสัยคันใดแล้วแม่นบอกเจ้าหน้าที่ก่อนโลดทุกคนเพื่อป้องกันไว้เนาะน้องบอมเนาะแต่คันว่าเป็นผู้ดีก็อ่าก็หายห่วงเนาะน้องบอมเนาะคันว่าบ่เป็นผู้ดีหั้นนะเฮาก็ถือว่าระงับไว้ทันเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น แม่นแม่น
จั่งใดก็โปรดระวังกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะผู้ใดที่มีลูกเล็กเด็กน้อยเนาะอ่าน้องแฝดก็ยังเป็นตาย้านแฮงทุกคน น้องแฝดคิดว่าถ้ามันฉวยโอกาสได้บ่แม่นแต่ผู้น้อยมันก็สิเอาผู้ใหญ่คือกันเลยคันว่ามันฉวยโอกาสได้หั้นนะทุกคน
แม่น แม่นแม่น
ทุกมื้อนี้เป็นตาย้านแฮงพี่น้อง จั่งใดก็รักษากันไว้เด้อทุกคนรักษาอ่าลูกหลานไว้เนาะ โอเค ทุกคนมื้อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งอ่ะพาทุกคนมาเบิ่งความน่าฮักของเมืองไทยและก็เตือนให้ทุกคนไว้ระมัดระวังกันเนาะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้ละเด้อมื้อนี้ก็ฝากทุกคนไว้เพียงส่ำนี้ละเนาะจังใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย